เมื่อนี้พรอนเพชรจะพาทุกคนมากินซีนดาหรือฟังไทยเอิ่นว่าหมูกระทะนอนทุกคนหมูกระทะประเทศลาวจะหน้าตาเปน็นไงไปเบิ้งน้ำกันทุกคนนี่เนาะทุกคนหมูกระทะยูทีประเทศลาวอันนี้เพ็่นก็จะมีซีนมีนมมีกุ้งนอนทุกคนเนาะเดี๋ยวมาปิ้งนี่อันนี้กับหน้าตาของหมูกระทะก็จะให้พักมาแบบนี้แล้วก็ เครื่องปรุงนะทุกคนักเพชรกระเทียมมักนาวแล้วก็พักเป็นเครื่องเคียงอย่างนาะมากินกับซิ้นด้นี่แหละน,นี่น,นี่ทุกคนเต่าเพิ่็จะให้เป็นเต่าแกะนะทุกคนเนาะนี่เขาก็เอาน้ำใส,ส่นี่ดีซินมีปลามีกุ้งมีสามสันอันนี้ก็เป็นพักเป็นอย่างนีะทุกคนอันนี้น้ำจิ้มที่สำคัญแม่น น้ำจิ้มทัวนี่แหละทุกคนเชื่อว่ามันน่าจะต่างกันได้สําหรับไทยกับลาวนะนี่เอากระปุงเราคนใส่มักน้าวมะเพริกระเทียมใส่เข้าไปนี่บีบมะนาวใส่เอากระถาให้มันสุกนุกคนทายสุ้วกสมารถกินได้เลยนี่มันลวกมาจิ้มมาปิ้งมาย่างนี่น่าทานน้ำจิ้มทัวทุกคน ก็จะให้เป็นตุกประมาณนี้เลยเป็นขวดแบบนี้เลยมันจะถ้าซุปไปนี่เลยคุคอยเชื่อว่าคนลาากันน่าจะหูปรุงกันทุกคนแหละสําหรับคนฟังไทยเนาะพี่น้องฟังไทยหรือว่าคนต่างประเทศที่มาก,กินกันสามารถปรุงคือผนเผ็ดได้เลยเดอ,เอาน้ำจิ้มทัวมาแล้วก็บีบใส่ถ้วยเนาะแล้วก็เอากระเทียมมักเผ็ดมักน้วใส่แล้วก็ถือว่ากินได้เลยทุกคนนี่ ซึ่งรสชาติมันก็นจะออกแบบมันๆทั่วดินนะทุกคนแต่ว่ากลิ่นกับสินด้านนี่นะถือว่าเข้ากันน่แหละคนลาวหรือว่าหมูกระทะอยู่ที่ประเทศลาวนี่จะเป็นน้ำจิ้มแบบนี้เกือบเปิดทุกข้านนะทุกคนถือว่าเปิดตทุกขัานได้แหละที่ว่าคันเปิดซสินด้านแล้วสินด้านหรือว่าหมูกระทะแบบนี้ก็จะมีหลักๆก็คือจะมีน้ำจิ้มอันนี้แหล,ละทุกคนน้ำจิ้มทั่วแบบนี้เนาะ แต่น้ำจิ้มอื่นก็อาจจะมีเนาะแต่ว่าฮานี่มีแต่น้ำจิ้มนี่เด้อทุกคนอาจจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มอื่น,นเนาะแต่ว่าหลักๆก,ก็คือต้องมออีน้ำจิ้มทั่วดินเนาะทุกคนเนาะแล้วน้ำจิ้มหมูหมกระทะที่ประเทศลาเี่ต้องมีสำหรับฟังไทยเนาะที่ยังบ่เคยกินคันมาล้วมาเที่ยวล้วมาที่ประเทศแล้วก็ลองซิมู้ดมือเด้อทุกคนบางทีอาจจะติดใจ ซึ่งพลเพชรกินมื่อนี้จะเป็นบุฟเฟ่เด้อทุกคนราคาเมนหกสิบเก้าพันกิบกับประมาณร้อยปลายบาททุกคนประมาณร้อยสามสิบร้อยสองร้อยสามสิบนี่แหละพลเพชรกับโบนี่ใจไ,ได้เนาะเพราะวอร์เลนเงินมันกันมีขึ้นมีลงตลอดนะทุกคนกับประมาณร้อยปลายโบนัสสองร้อยเนาะทุกคนนี่ต่อคนหนึ่งเด้อนี่ก็จะมียันซีนหมูซีนหัวแล้วนกะ็ ปลาแล้วก็กุ้งเนาะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยคือนี่คือบรรยากาศอาหารเนาะก็มีคนมาหลายนะแต่ว่าช่วงที่ฝนพินเพศษไปเนี่ยอนพชรไปไว้เนาะก็เลยคนยังบ่ทันมาหลายคือช่วนหนึ่งแรงประมาณหกเจ็ดโมงนี่คนมาหลายเนาะทุกคนพินเพชรไปมันประมาณห้าโมงปายโอเคทุกคนคลิปนี้กับอนพชรจะได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ให้ช่องพอนพิเศษเด้อขอบใจทุกคน